สวัสดีครับ กระผมนักศึกษาวิชาทหาร Teerawat Bunchouytip สังกัดหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 43 ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
แสงนวลผ่องงามตาแสงนวลผ่องงามตา แสงจันทรา ส่องเรื่องฟ้าฟ้า
เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2533 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร สภาพภูมิประเทศบริเวณที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำกะลูแป ตำบลตะเราะบอน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานในพื้นที่ต่างๆ ทั้งได้รับการสั่งให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำปิดกั้นคลองวังหีบ และอ่างเก็บน้ำสาขาด้วย ที่บริเวณบ้านนาหลวงเสนและบ้านนาประดิษฐ์ ตลอดจนฝายทดน้ำต่างๆ ในเขตอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่ราษฎรได้กราบบังคมทูลและพระราชทาน และกรมชลประทานได้มอบหมายให้กองวางโครงการ ปัจจุบันคือสำนักบริหารโครงการดำเนินการศึกษาการวางโครงการต่อไป ที่ตั้งโครงการเป็นการก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดกลาง ปิดกั้นคลองวังหีบบริเวณหมู่ที่ 1 บ้านสระแก้ว และหมู่ที่ 5 บ้านคอกช้าง ตำบลนาหลวงเสน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์ของโครงการวังหีบ 1. เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้เพื่อการเพาะปลูกทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง 2. เพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎรและสัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่โครงการและใกล้เคียง 3. เพื่อใช้เป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำจืดให้ราษฎรได้บริโภคและมีรายได้เสริมจากการจับสัตว์น้ำ 4. เพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูน้ำหลาก ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่เกษตรกรรมบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำ 5. ใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของราษฎรที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่โครงการ ผลประโยชน์ของโครงการวังหีบ พื้นที่รับประโยชน์เพื่อการเกษตร มีพื้นที่ 13,014 ไร่ ซึ่งครอบคลุม 24 หมู่บ้านใน 4 ตำบล คือ ตำบลนาหลวงเสน ตำบลหนองหงส์ ตำบลควนกรด และตำบลนาไม้ไผ่ หมู่บ้านรับประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภค ครอบคลุม 20 หมู่บ้านใน 3 ตำบล คือ ตำบลนาหลวงเสน ตำบลหนองหงส์ และตำบลนาไม้ไผ่ ความประทับใจในพระบรมชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่ 9 ของกระผมคือ ท่านทรงมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการคิดพระราชโครงการช่วยเหลือประชาชนต่างๆทั่วประเทศ ถึงแม้การเข้าถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก พระองค์ก็ไม่เคยคิดหยุดหย่อนในการช่วยเหลือประชาชนของพระองค์ท่านเอง เห็นได้จากราษฎรในตำบลนาหลวงเสนได้รับความห่วงใยจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งด้านการอุปโภค บริโภค เกษตรกรรม และมีความสุขมาจนถึงทุกวันนี้
ที่เก็บน้ำได้
เจ้าค่ะ
ถ้าอันนี้ทำได้ สามารถที่จะทำโครงการ หมื่นกว่าไร่